เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสีมาพอกันเพื่อนตัดเสานะครับเนาะนะครับผมกะได้เวลานะครับผม7 โมงเช้าพอดีเป๊ะเลยนะครับเนาะเอานะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากะสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับเฮาสิใส่เลขเพียง3สูตรเท่านั้นนะครับเนาะก็คือสูตรที่เฮาจับในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเฮาจับถึง5สูตรนะครับแล้วงวดนี้เฮาสิเอาเลขสูตรที่นะครับเดินไม่หลุดเลยแล้วครับเป็นสูตร8ตัวทั้งหมดทั้ง3สูตรเลยนะครับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิได้ออกมาเป็นตัวใดเดียวเฮาสิไปเอาเพียง3สูตรเท่านั้นนะครับเนาะนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเพิ่นก็ว่าคำเตือนว่าท่านคำเตือนไปใส่คือเห็นนักเทียมสันว่าคำเตือนนะครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งคำเตือนเนาะแอดมักสิลืมเด้นะครับ คำเตือนนะครับเนาะคำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญ Channel นะครับ เอานะครับผมนี่คือ คำเตือนของเฮานะบ่ได้อ่านจักเทียนะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็ลืมนะฟ้าวจะฟ้าวไปอย่างนี้แหละวะนะครับเนาะนะครับผมนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเฮาสิไปเบิ่งในสูตรที่เฮาใส่ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับ นี่คือสูตรที่เฮาใส่ในงวดที่ผ่านมานะครับเฮาใส่ไปถึง5สูตรละ1 2 3 4 5เอาทั้งหมดเลยชนไปที่2ตัวคือ9กับ0นะครับ7ก็หลุดไปเพราะว่ามันหลุดสูตรหนึ่งนี่คือสูตรที่หลุดไม่มี7นะครับเนาะ7มันจะมีอยู่4ตัวคือมี4สูตรเฮาจับเอาเพียง2ตัวคือตัวที่มันมี2ตัวที่มันชนทั้ง5สูตรคือ9กับ0นะครับเพราะฉะนั้นเลข7ก็หลุดไปเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับเนาะเราจะใช้เลขสูตร8ตัวนะครับก็คือสูตรที่1มี8ตัวสูตรที่2หลุดพักไว้ก่อนสูตรที่3มี8ตัวสูตรที่4มี8ตัวสูตรที่5มี7ตัวพักไว้ก่อนนะครับบหลุดเด้ตัวนี้กับบหลุดคือกันแต่ว่าพักไว้ก่อนเพราะว่ามันน้อยนะครับเนาะเอา3สูตรคือสูตรที่1ที่3และที่4นะครับเพื่อนๆเฮาสิไปลุยกันเลยนะครับเนาะอันดับแรกเฮาสิไปสูตรที่1สูตรที่1คือตัวนี้นะครับเนาะในตัวนี้นะครับคือเป็นเลข8ตัวนะครับนี่8ตัวนะครับเนาะ แล้วก็เป็นเลขมาครบ2ตัวบนแต่ว่าในหลักหน่วยนั้นมาทุกงวด เพราะว่ามันหลายตัวเด้นะครับมาทุกงวดนะครับเดินยาวนะครับนี่นะครับเนาะเดินยาวนี่เลยนะครับติด speed เลยนะครับเนาะนะครับแล้วงวดที่ผ่านมานี่มาทั้ง2ตัวคือกันนะครับมาทั้ง3ตัว0 9 7เข้าจับเอาตหลักหน่วยนะครับ7นะครับในงวดที่ผ่านมานี่มาในหลักหน่วยงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับ0 1 4 5 6 7 8 9นะครับ0 1 4 5 6 7 8 9นะครับ เนาะนี่นะครับนะสูตรที่1นะครับงวดนี้นะครับได้ไปที่0 1 4 5 6 7 8 9นะครับ3 4 7 8 9 0 1 2นะครับก็คือตัวนี้3 4 7 8 9 0 1 2งวดนี้ไปเลยนะครับ0 1 4 5 6 7 8 9นะครับเฮาสิไปสูตรที่1นะครับเนาะ0 1 4 5 6 7 8 9นะครับ นะครับเฮาเขียนจอกันพอเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับสูตรที่1ต่อไปสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับสำหรับสูตรที่2นะครับเฮาสิใส่เป็นสูตรที่3นะครับ สูตรที่3คือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้นะครับงวดที่ผ่านมา1 2 3 5 6 7 9 0นะครับก็คือสูตรที่3นะครับ นี่นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับคือสูตรที่3นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับ ในหลักหน่วยนี่เดินยาวนะครับเราเดินยาวนะครับเลขสูตรนี้ก็มี2มา2ตัวทุกงวดที่เขาแต้มสีนี่คือหลักร้อยมันมานะครับเนาะนะครับที่พอแต้มคือมันบ่มานะครับแต่ที่แน่ๆมันมาหลัก10กับหลักหน่วยทุกงวดคือตัวนี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ97นะครับเนาะนี่ครับ97หลักหน่วยก็มานะครับเนาะหลักหน่วยนะครับ ในตัวนี้มาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ ไปหลักหน่วยนะครับตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเลี้ยวบานที่นี่ก็ในงวดที่ผ่านมา1 2 3 5 6 7 9 0นะครับ นี่นะครับตัวนี้1 2 3 5 6 7 9 0นะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ที่ตัวนี้นะครับเนาะ0 1 2 0 1 2 4 5 6 8 9 0 1 2 4 5 6 8 9นะครับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2คือสูตรที่3นะครับ0 1 2 4 5 6 8 9นะครับเนาะนี่คือสูตรที่2นะครับต่อไปนะครับเนาะเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่4นะครับสูตรที่4ก็คือลำดับที่3นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือสูตรที่4นะครับสูตรที่4ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเลข7ไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะสูตรนี้ก็เป็นเลขหลักหน่วยนะครับเป็นเลขหลักหน่วยอย่างเดียวเลยแต่ว่ามันเป็นสูตรหลายตัวนะครับเป็นสูตรหลายตัวมากๆเลยก็คือ8ตัวแต่ว่าในสูตรนี้มีสะดุดบ่มีสะดุด1งวดนะครับในสูตรนี้มีสะดุด1งวด นี่ครับสะดุดก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะสะดุดในงวดที่ออกสู่202 202หลักหน่วยไม่มี2นะครับ แต่ว่าก็เดินต่อนะครับเดินต่อยาวเลยนะครับเดินต่อยาวเลยนี่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่ได้ไปที่4 5 7 8 9 0 1 2นะครับก็คือตัวนี้เนาะ4 5 7 8 9 0 1 2นะครับเลข7ไปที่หลักหน่วยงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ6 7 9 0 1 2 3 4นะครับหน่วยงวดที่ผ่านมาไปที่เลข7นะครับที่เลข7นะครับไปที่เลข7นี่นะครับเนาะนะครับไปที่เลข7นะครับ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับเนาะก็ได้ไปที่6 7 9 0 1 2 3 4นะครับเนาะ6 7 9 0 1 2 3 4นะครับนี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยบานที่นี่เขาเสียเบิ้งตัวไหนที่ชน3สูตรนะครับตัวไหนชน3สูตรเราจะเอาตัวนั้นนะครับ เอาตัวนั้นเลยนะครับตัวไหนชน3สูตรเอาตัวนั้นนะครับ เฮากะสิไปที่ตัวที่1คือเลข0เลข0มีทั้ง3สูตรนะครับ นี่ครับมีทั้ง3สูตร นะครับต่อไป1นะครับ1 ก็มีทั้ง3สูตร นะครับ เนี่ยครับเนาะ แล้ว4นะครับเนาะ4 4นะครับมีไหม4 4ก็มีนะครับ4มีทั้ง3สูตร นะครับ5 5ไม่มีนะครับเนาะ5ไม่มีนะครับสูตรนี้ว่ามีหานะครับเนาะมี5มี5ตัวนี้ไม่มี5นะครับ ไม่มี5เนาะสูตรสุดท้ายเนาะนะครับ ต่อไปเลข6นะครับเลข6มีนะครับมีเลข6ทั้ง3สูตร เลข7ตัวนี้ไม่มีเลข7นะครับ ตัวนี้ไม่มีเลข7 7ไม่มีมี2สูตร ครับเลข8นะครับเลข8ก็มี2สูตรสูตรนี้ไม่มี8แต่มี9นะครับ9มี3สูตรนะครับ9มี3สูตร นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้เลขไปที่ตัวนี้นะครับ0 1 4 6 9ได้ไปที่0 1 4 6 9 5ตัวนะครับได้5ตัว0 1 4 6 9นะครับ0 1 4 6 9นะครับในเลขหลักหน่วยนะครับในตัวนี้เนาะนะครับ0 1 4 6 9ถ้าจับคู่นะครับถ้าเอามาจับคู่กับหลัก10นะครับคันเอามาจับคู่หลัก10หลัก10นั้น ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ0 1 5 6 0 1 5 6นะครับหลัก10นะครับ ในหลัก10ได้0 1 5 6นะครับ0 1 5 6นี่คือหลัก10นะครับหลักหน่วย0 1 4 6 9 0 1 4 6 9จับคู่กันได้20คู่นะครับได้20คู่จัดไปนะครับ เดี๋ยวห้องที่จับคู่เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะได้ออกมาเป็น20คู่ดังนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ20คู่นะครับ ในคู่ชุด2ตัวบนได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะนะครับผมได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับในเลขบนนะครับ หลัก10กับหลักหน่วยบนนะครับเนาะหลัก10บนจับสูตรพิเศษทั้งหมด5สูตรนะครับแล้วก็หลักหน่วยจับเพียง3สูตรเท่านั้นได้เลขออกมาตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมแล้วนะครับสำหรับนะครับเฮาสิไปเบิงแต้มร่วม3ตัวบนของเฮานะครับในงวดที่ผ่านมานั้นก็ มันเป็นสูตรที่2ในที่เข่านะครับสูตร7ตัวเข่าสูตร6ตัวรุดนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้สูตร2ปีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ นี่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะ นะครับสูตร2ปีนะครับเดินมาตั้งปี65นะครับนี่นะครับเนาะ9 7ไม่มี6แต้ม ไม่มี6แต้มหลุดนะครับหลุด นะครับเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมานี้หลุด 97 ไม่มี 6 แต้มนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลลองดูจะได้ตัวไหนนะครับ ในการประมวลผลเฮาใส่ครั้งที่2นะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ0กับ5 2ตัวนี้0กับ5 2ตัวนี้นะครับเนาะ0กับ5นะครับ0บวก5ลบ1มันต้องลบ1เลย นะครับ0บวก5ได้5ลบ1ได้4ได้4นะครับได้4นะครับ ได้4นะครับ4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6นะครับ6บวก1เป็น7นะครับ7บวก1เป็น8นะครับ8บวก2เป็น0 0บวก2 0บวก1ได้1นะครับมันสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีบวก0เพียงตัวเดียวบวก2เพียงตัวเดียว8 9 0 1 8 9 0 1 2 4 5นะครับตัวนี้บวก2ส่วนนี้บวก1บวก2ตัวเดียวนะครับ ก็ที่ได้ไปที่4 5 6 7 8 0 1มันก็หลุดนะครับนี่นะครับมันหลุดทีๆนะครับหลุดแล้วก็เข้าแล้วก็หลุดนะครับ แต่ว่าสูตรที่เดินตลอดนะครับเดินตัวสูตรที่เดินยาวเลยนะครับเนาะ นะครับสำหรับสูตรที่เดินยาวนะครับคือตัวนี้นะครับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี้เดินไม่สะดุดเลยนะครับเนาะเดินยาว เลขตัวนี้นะครับเป็นเลข7ตัวเช่นเดียวกันนะครับนะเลข7ตัวนะครับในตัวนี้เนาะนะครับ เดินนะครับเนาะนี่นะครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับเดินยาวนะครับเนาะนะครับ ในงวดล่าสุดนี่97ไปที่6แต้มนะครับเนาะงวดนี้ประมวลผลมาแล้วได้ไปที่6 7 0 1 3 4 5นะครับนี่คือสูตรนะครับเนาะนี่คือสูตรนะครับนี่คือสูตร ครับ หมื่นพันสิบบน10ล่าง หน่วย1 2ครั้ง12 1ครั้ง13 2ครั้งบวก1คนที่ได้เท่าไหร่บวก1บวก3บวก1บวก2บวก1บวก1ได้7ตัวนะครับ นี่นะครับเนาะ ได้ไปที่ตัวนี้นะครับวันนี้6 7 0 1 3 4 5เดี๋ยวเราจับเลยนะครับเนาะ นะครับ6 7 0 1 3 4 5 6 7 0 1 3 4 5นี่คือแต้มรวม2ตัวบนนะครับ จับไปเลยนะครับมี0แต้มต่างหาก0 0 0แต้มอ๋อ0 0 0แต้ม0 1 1แต้ม0 4 4แต้ม0 6 6แต้ม0 9 9แต้มไม่มีครับไม่มี9แต้มเนาะนะครับสูตรที่1มี9แต้มหรือไม่ สูตรที่1มี9แต้มหรือไม่นะครับ สูตรที่1ไม่มี9แต้มเหมือนกันมี4 5 6 7 8 0 1เอาเดี๋ยวค่อยเทียบนะครับเนาะนะเดี๋ยวค่อยเทียบนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเนาะสูตรที่1นะครับ09ไม่มี9แต้ม1 0 1แต้ม1 1 2แต้มไม่มี1 4 5แต้ม1 6 7แต้ม1 9 0แต้ม5 0 5แต้ม 51 6 แต้ม 54 9 แต้มไม่มี 56 1 แต้ม 59 4 แต้ม 60 6 แต้ม 61 7 แต้ม 64 64 0 แต้ม 66 2 แต้มไม่มี 69 5 แต้ม เอาละนะครับเพื่อนๆสวยงามตามท้องไร่นะงวดนี้นะครับเนาะโอ้ยมักขนาดเลยเลขมีแต่โตมักขนาดเลยมันจะบอกออกทีละ3คู่แต่เฮ้ยมีแต่โตมักๆเนาะนะครับ 0 0 0 1 0 2 0 4 0 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ชุดนะครับ เอา16 ชุด เอาพอดีพองามบ่หน่อยบ่หลาย นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับ เฮาก็จังค่อยมาจับ นะครับ ตัวเด่นนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ของเรายังไม่ออกนะครับเนาะ ให้ข้าเจ้าออกไปสักก่อนนะครับเพราะว่าเลขของเฮาถ้าออกไปแล้วมันอันนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาโอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์9ไม่รู้มาจากไหนกันไม่รู้ช่องไหนเป็นช่องไหนมีแต่9นะครับตอนนี้เราจะเอาเลขล้านเปอร์เซ็นต์เราไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับสวยงามนะครับเนาะนะครับให้ข้าเจ้าออกไปก่อนนะครับเนาะนะครับ ก็จะออกไปก่อนนะครับเลขเด่นนะครับเลขเด่นของเรานะครับเนาะงวดนี้สุดยอดคือเรานะครับเนาะสุดยอดเหมือนเดิมฟัน0ออก90ฟัน9ออก97เบ้างวดนี้ฟันหยัง นะครับรอชมรอชมนะครับเนาะเด็ดเหมือนเดิมนะครับงวดนี้เนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับจับชูชุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ16คู่นะครับเนาะเอาบานเจ้ามักตัวใดเนี่ยบานเบิดโถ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 มีแต่แต่งพระเอกทั้งนั้นเลยมีแต่พระเอกทั้งนั้นนะครับ นะครับเนาะมีหัดตัวนี้นะครับเนาะ รถส้นดากนะครับ <laughs> รถส้นดากรถหน้านะครับเนาะ เพิ่นไปตัดเล่นนี่ทาใดบัวนี่ เขาก็ต่ำมาเท่านี้นะครับเนาะเอ้ยฝากระโปรงเงื่องเลยรถคันที่ทั้งหลังมาส้นนะครับ ทะเบียนรถเจ้าของ56 56นะครับ365นี่นะครับเนาะนะครับ เนี่ยครับเนาะตัวนี้มีตัวนี้พร้อมนะครับเนาะนี่มีตัวเด่นของเราด้วยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะเอานะครับผม16คู่นี่นะครับเนาะนี่นะครับไม่คิดมากก็จัดไปเลยนะครับ16คู่16คู่ชุดเดี๋ยวเราจังสิมาจับตัวเด่นให้เพื่อนๆนะครับเนาะได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลขเด่นของเราในงวดนี้มีแต่สูตรเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะเอาสาธุก็ขอให้มานะครับน้องงวดนี้เนาะนะครับขอให้มาตามตรงตามที่เฮาได้จับให้เพื่อนๆนี่นะครับเนาะ นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแอดกระเซียวไว้เพียงจำนี้เด้อนะครับเอาสำหรับเล่านะครับสำหรับเล่า ลาวนะครับเนาะ ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงแอดลงให้คือเก่าแต่ว่าจักสิออกมื้อใดนะครับมื้ออื่นเป็นวันศาสตร์นะครับวันศาสตร์ลาวนะครับมื้ออื่นนะครับ นะครับศาสตร์ลาวนะครับเนาะมื้ออื่นเนาะวันศาสตร์นะครับ กะเพิ่นก็อาจสิบ่ออก หรือจังใดก็บ่รู้นะครับเนาะเดี๋ยวกาแอดสิลงให้ตอนเที่ยงคือเก่านะครับเที่ยงตรงนะครับวันจันทร์ที่4เข้ามานี่ละนะครับเนาะลงให้เที่ยงตรงนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะนะครับผมเพิ่นสิออกเมื่อใดก็ให้เพิ่นออกรถนะครับแต่เฮาเอาไปก่อนนะครับเอาไปก่อนเนาะนะครับเพิ่นอาจสิออกวันอังคารนะครับคือมื้อต่อไปคือมื้ออื่นนะครับเนาะนะครับผมหรือมื้อใดก็บ่รู้เดี๋ยวเฮาจังเข้าไปเบิ่งเอานะครับเนาะว่าเขาออกมื้อใดนะครับนะครับแอดก็บ่ทันได้รู้นะครับว่าเขาจะออกมื้อใดนะครับแต่ว่าทางผู้อื่นๆเขาบอกว่าเขาจะออกวันที่5วันที่4นี้จะงดไปว่าซั่นว่าได้ยินวางสิละนะครับเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งในนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาสิออกมื้อใดนะครับเขาขายหรือว่าถ้าเขาขายมันก็ออกนะครับถ้าเขาบ่ขายมันก็บ่ออกเนาะนะครับเอานะครับผมอยากให้ลดลงให้เที่ยงตรงเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับในวันที่4นะครับเนาะจะออกหรือไม่หรือจะไปออกวันที่5นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยอยู่ในมีแห่งแก้มแดงองตองเกาเบิดสุขุสุขคนเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะเอาใกล้ปีใหม่แล้วได้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเนาะปีใหม่ปีนี้จะมีรางวัลหรือไม่นะครับถ้าถืองวดนี้ก็สิมีรางวัลให้เพื่อนๆอยู่ดอกนะครับเนาะให้เพื่อนๆให้ กันถือว่านะครับเนาะหรือจังใดกะเดี๋ยวทาเบิ่งก่อนนะครับเนาะนะครับผมมันก็บ่โอ้ยนะครับหลายงวดแล้วนะครับบ่ถือเลขเทีย <laughs> นะครับผมงวดว่าหันก็บ่ถือนะครับก็มาถือตั้งแต่งวดอัน ตั้งแต่14นะครับถือ14นะครับ14ถูกนะครับ91ไม่ถูกนะครับเนาะ91 97ไม่ถูกนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ล่าเพื่อนไปเลยนะครับอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงอ่องตองคือเกาบัดสุขุสุคนสวัสดีครับ